นะปีเนี้ยสิ่งแวดล้อมจากผลผลิตจากป่าผลผลิตที่ให้ตังค์ ว่าไงทุกอย่างสบายดี
ใช่พวก insert ตอนเดินไปตรงสะพานมีใช่ไหม เดินไปเดิน
เดินอย่างหลอก มันไม่ได้เห็นหรอกท่าน ไม่ใช่นายกละ ถอนก่อน
สวัสดีนะครับ
ขอโทษนะครับ มาเลยเดินเลยเดินเลยเดินเลย
ไม่รู้จัก ไอ้เต็มเลยนะ
ไปอย่าไปขวาง
ลงไป หน้าหลังให้บริหารการ
สื่อครับถอยหลังมาหน่อย
นะเดี๋ยวคุยกัน ขอบคุณ ปรมาจารย์ วันแรกนะครับก่อนอื่นก็ผมขอขอบคุณ ดีนะครับ ไทย นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านใน ในการเรา ระหว่างรู้จักกันมาหลายปีแล้วนะครับ วันนี้ท่านก็ยังนะวันนี้ก็อยากให้ทางทางทางนี้ทราบด้วย ว่ายี่วันนี้ที่ผ่านมาแล้วห้าเจ็ดห้าแปดเมื่อวานปีห้าเจ็ดเมื่อวานนี้ห้าแปดครับวันนี้จบห้าเก้าเลยใช่ไหม ต่อไปวันนี้เราก็ทำห้าปีที่หนึ่ง คือหนึ่ง หนึ่งปีวันนี้ถึงกันยาสี่ปีข้างหน้าคือเมื่อหลังเลือกตั้งจะได้รัฐบาลไม่ได้รัฐบาลผมไม่รู้ แต่เราจะวางพื้นฐานอันนี้ต้องเริ่มไม่ได้ภายในหนึ่งปีนี้ได้เพราะที่ผ่านมาในสองปีหนึ่งหนักไม่เยอะแล้วแต่วันนี้เราต้องทำความต่อเนื่องให้ได้